สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ จะพูดถึงวิธีการสร้าง Application แบบที่เรียกว่าเป็น Master-Detail Application นะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับว่า Master-Detail เป็นยังไง อย่างเช่น สมมุติผมต้องการเขียนโปรแกรมให้ข้อมูลเกี่ยวกับการไหว้พระ 9 วัดในกรุงเทพนะครับ ผมก็จะมีหน้าแรกนะครับ หน้าแรก จะเรียกว่าเป็น Master โดยที่ตัว Detail จะเป็นยังไง ตอนที่เราเลือกตัว Master นะครับ อย่างเช่นผมเลือกตรงวัดพระแก้ว กดเข้าไป ก็จะโชว์หน้าที่ 2 หน้าที่ 2 นี้เราจะเรียกว่า Detail นะครับ ก็คือเป็นตัว Detail รายละเอียดย่อยจากข้อมูลในหน้าแรก โดยที่พอผมดูข้อมูล Detail เสร็จ ผมก็สามารถกด Back เพื่อกลับมาที่หน้าแรกได้นะครับ โปรแกรมลักษณะเช่นนี้จะเรียกว่าเป็น Master-Detail มาดูวิธีการสร้างกันดีกว่านะครับ ผมขอใช้ตัว Single View Application เป็นตัวสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราคุ้นเคยมากขึ้นเราสามารถที่จะใช้ตัว Master-Detail Application Template ได้ แต่เพื่อความเข้าใจได้ดีนะครับสำหรับเริ่มต้น มาเริ่มด้วยการใช้ Single View Application นะครับ ตั้งชื่อนะครับ Temple Master-Detail เริ่มต้นมาเรามาดูที่ข้อมูลก่อนดีกว่านะครับ ผมมีไฟล์ plist ที่สร้างเอาไว้แล้วนะครับ ชื่อว่า temples ผมก็ลากเข้าไป ใส่ในโปรเจกต์ก่อนเลย เราก็ติ๊กตัวนี้นะครับ copy item นะครับ แล้วก็กด finish พอได้ตัว plist มานะครับ ลองดูข้อมูลคร่าวๆข้างในนะครับ ก็จะเป็น array โดยที่ ตัว array จะมีสมาชิก 9 ตัว เป็นชื่อวัดต่างๆนะครับคือชื่อภาษาไทย ภาษาอังกฤษ พิกัดทางภูมิศาสตร์ ลัติจูดอยู่ที่เท่าไหร่ ลองทิจูดเท่าไหร่ แล้วก็คติความเชื่อนะครับ ว่าถ้าไปไหว้พระที่วัดนี้แล้วจะ ให้ส่งผลดียังไงบ้าง คราวนี้เรามาเริ่มสร้างกันนะครับ เริ่มต้นมาผมก็ ต้อง สร้าง Table View ก่อนนะครับ แล้วก็เอา Table View Cell ใส่เข้าไป พอได้แล้วก็สิ่งที่ต้องไม่ลืมเลยนะครับ ก็คือตรง identifier ของ Table View Cell ตัว Prototype นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Cells ส่วน Style นะครับ ผมใช้เป็นแบบ Subtitle แล้วก็ผมขอเปิด Document Map พอได้อย่างนี้แล้ว ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวจะให้ตัว View Controller นะครับ เป็นตัว Implement Protocol เพื่อที่จะระบุเรื่อง Data Source ของ Table View ถัดมาผมมาที่ตัว header file ของ View Controller แล้วก็ระบุว่าผมจะ implement ตัว Data Source พอได้แล้วนะครับ ถัดมาตรงตัว view.m นะครับ controller.m ผมตั้ง property ขึ้นมานะครับ ใช้สำหรับเก็บ array ของข้อมูลที่จะมาจาก plist ผมตั้งชื่อว่า content พอได้ตัว content มาแล้วนะครับ ถัดมาก็เป็นการอ่านตัว content เข้ามานะครับ ผมมี method ที่ชื่อว่า prepare content อยู่ ผมก็ระบุไว้ว่าเมื่อมีการโหลด view ขึ้นมานะครับ ก็จะให้รันตัว method ตัวนี้ โดย method ตัวนี้ก็ทำงานดังนี้นะครับ ก็เป็นการอ่านตัวไฟล์ที่ว่า temples plist จาก main bundle แล้วก็เอาค่าใส่ให้กับ array content ตัวนี้ คราวนี้มาดูโค้ดในการทำงานของตาราง เราก็จะมีตัว method 2 ตัวที่สำคัญ ซึ่งก็คือตัว number of rows in section นะครับของ table view แล้วก็ตัว table view cells for row at index path นะครับ โดยที่ตรง title ผมก็จะเอาค่านะครับ ชื่อวัดภาษาไทยใส่เข้าไป ส่วนตรง subtitle นะครับ ก็ใส่ตัวคติความเชื่อ ลองรันดูก่อนนะครับ พอกดรันปุ๊บเราก็จะได้ตัววัดทั้ง 9 ออกมานะครับ พร้อมกับคติความเชื่อคราวนี้ลองมาดูว่าหากเราต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เราจะต้องเขียนตัว Detail View ขึ้นมา วิธีการสร้างตัว Detail นะครับ เรากลับมาที่ Storyboard ก่อนนะครับ ตรง Detail View อย่างแรกนะครับ เนื่องจากเราจำเป็นต้องใช้ตัว Navigation Controller นะครับ ผมจะต้องมาคลิกที่ตรง View Controller ซึ่งตอนนี้คือ Master ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ตรง Editor เลือก Embed in แล้วก็เลือก Navigation Controller นะครับ เพื่อที่จะให้ Master กับ Detail สามารถลิงก์กันได้ แล้วก็สามารถให้ตัว Detail ลิงก์กลับมาตัว Master ผ่านตัว Navigation Controller ได้พอผมเลือก Navigation Control นะครับ ผมก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับคราวนี้สิ่งลำดับถัดมาที่ผมต้องทำก็คือการสร้างตัว Detail View นะครับ ตรง Detail View ผมก็ คลิกตรง View Controller นะครับ แล้วก็ลากเข้าไปที่ Form ผมก็จะได้ตัว Detail คราวนี้การเชื่อมโยงระหว่างตัว Master กับ Detail จะทำได้ยังไงบ้าง เราจะใช้ผ่านตัวที่เรียกว่า Segue นะครับ วิธีการนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้เราจะเชื่อมเซลล์ที่อยู่ใน Master นะครับ คือเมื่อไรก็ตามที่ผู้ใช้มีการคลิกที่เซลล์ของตารางใน Master ก็จะให้เอาข้อมูลบางส่วนเพิ่มเติมมาแสดงในตัว Detail View เราจะทำอย่างนี้นะครับ คือคลิกมาที่ตรง Prototype Cell ของ Master กดปุ่ม Control ค้างไว้ แล้วก็ลากมาปล่อยที่ตัว Detail จากนั้นเลือกว่า Push นะครับ เราจะเห็นตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวที่เราเรียกว่า Segue ก็คือตัวเชื่อมระหว่าง Scene 2 Scene ระหว่าง Master กับ Detail ตรง Segue นะครับ ให้คลิกเข้าไป 1 ครั้ง แล้วก็มาที่ตรง Inspector แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมขอตั้งชื่อ Segue ว่า Show Detail นะครับคราวนี้ตัว Master กับ Detail ก็จะเชื่อมกัน แต่คราวนี้เราจะต้องมาเขียนเพิ่มเติมในส่วนของ Detail นะครับ ว่า Detail จะให้แสดงข้อมูลอะไรบ้างนะครับงั้นตอนนี้เรามีตัว View ของ Detail นะครับ ถัดมาเราจะต้องสร้างตัว Controller ให้กับ Detail ก็กลับมาสร้าง Controller โดยการกด Command N แล้วก็เลือกมาที่ Objective C Class กด Next นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Detail View Controller ตัวสำคัญคือต้องเป็น Subclass ที่มาจาก UI View Controller จากนั้นกด Next เป็นการสร้างตัว Detail View Controller คราวนี้เราก็จะได้ตัว Detail View Controller ถัดมานะครับ กลับมาที่ตัว Storyboard ใน Storyboard นะครับ เราคลิกที่ตัว Detail แล้วก็มาเลือกตรง Identity Inspector เราต้องบอกว่าตัว View อันนี้นะครับ จะถูก Control โดย Class ที่ชื่อว่า Detail View Controller คราวนี้ก็เราจะต้องมาเขียนตัวโปรแกรมเข้าไปในตัว Detail View Controller เริ่มต้นนะครับ มาที่ตรงนี้ เราก็ต้องตั้งชื่อตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ตัวแปรตัวนี้จะทำหน้าที่ในการรับค่าจากตัว Master View เพื่อที่จะได้ใช้ในตัว Detail View นะครับ ผมรู้ว่าค่าที่จะเข้ามานะครับ จะต้องเป็น NS Dictionary ในกรณีนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Detail Item อันนี้ถัดมานะครับ มาดูส่วนที่เป็น implementation ตรงส่วนของ implementation เนื่องจากตอนที่เราสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ ตัว Xcode ก็จะสร้างตัว method บางตัวให้ ซึ่งหลาย ๆ ตัวเราไม่ได้ใช้ ผมขอลบทิ้งออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างเขียนเอง คราวนี้มาดู method ที่จะอยู่ใน Detail View นะครับ ตรง Detail View ของเรานะครับ ก็จะมี View did load นะครับ คราวนี้มาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างอันนี้เป็นโครงสร้างที่ผมเอามาจากตัว Master Detail Template ของทาง Apple ก็คือ พอ View did load เสร็จปุ๊บ เราก็จะมีการเรียกตัว self แล้วก็ configure view นะครับ self configure view ทำหน้าที่อะไรนะครับ มาดูตรงนี้ self configure view อันที่1นะครับ ผมจะใส่ title ให้ตรงที่ navigation นะครับ ก็โดยที่ title นะครับ ข้อมูล title ก็จะมาจากตัวแปร detail item ซึ่งจะรับค่ามาจากตัว master ถัดมานะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปสร้างตัว label property ให้สามารถแสดงชื่อวัดภาษาอังกฤษเข้าไปบนฟอร์มนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับ ผมจะต้องใช้ตัว Web View นะครับ เพื่อที่จะแสดงแผนที่ของวัดนั้นๆออกมาคราวนี้เรากลับมาที่ Main Storyboard แล้วก็มาที่ตัว Detail ตัว Detail ผมต้องการตัว Label นะครับ Label ลากขึ้นมา 1 ตัว Label อันนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Web View นะครับ เพื่อแสดงข้อมูลที่มาจากเว็บ ถัดมานะครับ ก็เปิดตัว Assistant นะครับ เราจะต้องสร้าง property ให้กับ 2 ตัวนี้ ก็ลากมานะครับ แล้วผมตั้งชื่อว่า Detail Description Label นะครับ อีกอันหนึ่งเป็น Web View ก็ลากมาตั้งชื่อว่า Web View คราวนี้เราก็ได้หน้าจอของตัว Detail กลับมาดูที่โค้ดอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ว่าในโค้ดนี้นะครับ ตัวสำคัญจะอยู่ตรงตัวนี้นะครับ เราจะเขียนตัว setter ให้กับตัว detail item เองนะครับ โดยที่ตัว setter นะครับจะรับค่าเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบนะครับว่าค่าใหม่กับค่าเก่าเป็นยังไง คราวนี้กลับมาที่ตัว main หรือว่า view controller ของเรา คราวนี้เราจะต้องสร้างโค้ดนะครับ เพื่อเชื่อมระหว่าง main กับตัว detail งั้นสิ่งแรกนะครับ พอกลับเข้ามาเราจะต้อง import ตัว detail เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการเรียกใช้ข้อมูลบางอย่างที่อยู่ใน detail จาก master ถัดมาจะต้องเขียน method 1 ตัวนะครับ method ชื่อว่า prepare for Segue นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ โดยที่ว่าเราจะทำการเช็คข้อมูลนะครับแต่ก่อนอื่นตรงนี้นะครับ เราจะมีการหาตัว index path ของ table view ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้สร้างตัว property ให้กับ table view ผมต้องกลับไปสร้างนะครับ โดยกลับมาที่ main story แล้วก็ ตัว view controller นะครับ แล้วก็มาที่นะครับ ผมจะต้องสร้าง reference นะครับ โดยเป็น property ชื่อว่า table view อันนี้เสร็จกลับมาที่โค้ดของเรานะฮะ มาผมจะอธิบายโค้ดตรงนี้นะครับ ตรง Segue identifier นะครับ จำชื่อตัวนี้ได้ไหมครับ คือตอนที่เราสร้าง Segue เชื่อม Master Detail เราตั้งชื่อตัว Segue นั้นว่า show Detail นะฮะ แล้วบรรทัดนี้ก็จะเป็นการเอาหาตัว index path นะครับ ก็คือจาก table view ของเรา table view เราจะ return index path ของแถวที่เลือก ถัดจากนั้นนะครับ ผมก็สร้างตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่าวัด info นะครับ ข้อมูลของวัด ให้เท่ากับตัว content ก็คือตัว array ของเรา แล้วก็ index path ที่ row นั้นนะครับ ก็คือมาจากตัวนี้ ถัดมานะครับ บรรทัดนี้จะเป็นบรรทัดที่ใช้บอกการส่งค่าตัววัด info จากตัว master ไปยัง detail เราจะใช้คำสั่งแบบนี้นะครับ เราจะใช้คำว่า segue แล้วก็ dot โดย property ของ destination view controller ตัว destination view controller ก็คือตัว detail นั่นเองในที่นี้ จากนั้นเราเรียกใช้ตัว customize setter เพื่อทำการผ่านค่าวัด info เข้าไปในตัว detail item property ของตัว detail view นะครับ อันนี้ลองรันดู ก็จะมีการถามว่าเราอนุญาตให้ใช้ตัว location หรือเปล่า สมมุติผมก็บอกโอเคนะครับ เห็นได้ว่าข้อมูลของเราก็จะมีเป็นดังนี้นะครับ เราได้ชื่อวัดนะครับ แล้วก็มีตัวแผนที่เกิดขึ้นนะฮะคราวนี้จะสังเกตว่า เอ๊ะ แล้วตัว label หายไปไหนนะครับ เรากลับไปแก้ที่ Detail View นิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ label ซึ่งเป็นชื่อวัดภาษาอังกฤษจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ ให้แสดงขึ้นมานะครับ กลับมาที่ Main Storyboard นะครับ กลับมาที่ตรงนี้ สมมุตินะครับ ผมขอใช้แบบง่ายๆ ก็คือผมบอกว่าเป็นวิวเป็นแบบ 3 นิ้วครึ่งก็พอนะครับ หน้าจอ แล้วผมก็ปรับตัวไซส์นะฮะ คราวนี้ลองรันดู เดี๋ยวลองเลือกสักครั้ง คราวนี้เราก็จะได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวพิกัดของวัดนะครับ กดปุ่ม back กลับมาลองเลือกวัดอื่นดู วัดสุทัศน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัววัดสุทัศน์นะฮะ เห็นไหมครับ คราวนี้มาลองดูโค้ดตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ โค้ดตรงนี้นะครับ ตรง configure view ทำหน้าที่อะไรบ้าง อันที่ 1 จะเป็นการ set title อันนี้ title ก็คือ title ของตัว detail นะครับ ก็ให้เอาชื่อวัดภาษาไทยมาแสดง ส่วนตัว label นะครับ ก็เอาชื่อวัดที่เป็นภาษาอังกฤษมาแสดง ส่วนวิธีการแสดงตัวแผนที่นะครับ เราจะใช้หลักการนี้นะครับ ตัว Web View นะครับ จะเรียกใช้ตัวเว็บไซต์ของ Google Map โดยที่ตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ จะรับตัว query string เข้าไปโดยการผ่านค่าของ latitude, longitude เข้าไป เพราะฉะนั้นตัว URL string นะครับ เราก็จะสร้างเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ชื่อตัวเว็บนะครับ แล้วเราก็ผ่านค่าตัว latitude แล้วก็ longitude เข้าไปนะครับ คั่นด้วย comma จากนั้นเราก็สร้าง nsurl เอาค่าจาก URL string ตัวนี้ผ่านเข้าไป จากนั้นใช้ URL request นะครับ โดยการผ่านค่า URL ที่ได้มา เราก็จะได้ URL request ตรงนี้ แล้วก็ให้เอาข้อมูลไปแสดงใน Web View สำหรับวิธีการสร้างตัว Master Detail ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณครับ